ให้นมลูกอยู่กินชากาแฟได้ไหมแค่กังวลเรื่องของคาเฟอีนใช่หรือเปล่าต้องบอกเลยว่าไม่ไม่ใช่เพียงแค่ชากาแฟนะคะโกโก้น้ำอัดลมสีดำเอ่อช็อกโกแลตอย่างเงี้ยค่ะเหล่านี้ก็จะมีคาเฟอีนเป็นส่วนประกอบเราหากินในปริมาณที่เหมาะสมคือไม่เกินนะคะเนาะสามร้อยมิลลิกรัมต่อวันเอาง่ายๆก็คือถ้าเป็นกาแฟสูงสุดได้ก็คือไม่เกิน สองถึงสาม แก้วต่อวันอุ้ยแต่ก็ไม่อยากกินเยอะไงเธอนึกออกไหมคะเนาะหนึ่งแก้วก็พอแล้วมั้งเออนะคะอยากให้แบบแต่สูงสุดคือกินได้สามแก้วแต่ก็ไม่อยากให้กินมากเออสักแบบวันละแก้วอะไรอย่างเงี้ยได้ดังชากาแฟไม่ได้เป็นข้อห้ามถ้าเรากังวลกลัวเรื่องของคาเฟอีนนะคะที่อาจจะเยอะอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะแบบเอ่อลดความเข้มข้นของชากาแฟลงนะคะเนาะหรือว่าเราให้ลูกดูดนมปั๊มนมเสร็จปุ๊บเรากินกาแฟเข้าไปหรือชาเข้าไปโดยทั่วไปแล้วชากาแฟจะถูกขับออกนะคะเนาะผ่านทางปัสสาวะเราประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงก็ขับออกหมดแล้วค่ะดังนั้นคือถ้าสมมุติว่าเราให้นมลูกไปปุ๊บเรากินเข้าไปนะคะอีกการให้นมลูกจะให้อีกทีนึงประมาณสี่ชั่วโมงก็จะช่วยลดนะคะปริมาณคาเฟอีนที่ลูกจะได้รับไปแล้วตั้งเยอะเลยดังนั้นคือชากาแฟกินได้ถ้ากังวลเรื่องคาเฟอีนให้ทำดังนี้อืมแต่ว่าถ้าสมมุติว่ากินอะไรเข้าไปแล้วเราค่ะไปสังเกตดูลูกลูกร้องไห้งอแง อึดอัดแน่นท้องหรืออาการใดๆที่ดูแล้วไม่สุขสบายแล้วแม่ดูเป็นกังวลใจก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยงลดละไม่กินแค่นั้นพอจบโอเคไหมคะ